สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
น้องสลนอีกแล้ว โอเค วันนี้เราจะมา react เพลงของ
หวังหยวน
WangYuan ชื่อเพลงว่า uh, The Shooting Star Falling for You
เออ
ฉันคิดว่าฉัน ถูกแหละ ต้องถูกแหละ
คือชื่อยาวมากจำไม่ได้เลย
เออ ชื่อภาษาอังกฤษ
อ่ะก็เรียกว่าห่างหายไป
นานมาก
พอสมควรนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ล่าสุดก็คือที่เป็นไม่เห็นหน้าน้องแต่ว่าเป็น
ที่อะไรที่เราคิดว่าเป็นดาวอะไรสักอย่างอะที่เรา
เป็นตัวการ์ตูน เออเออ
คืออะไรความดวงความดีที่เราตีความอะไรกันก็ไม่รู้
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ซึ่งเพลงนี้ ดีใจมากที่น้องเล่น เอ็ม วี
ได้เห็นหน้าน้องแล้วแหละ
เห็นหน้าน้องแล้ว คือแบบตรงนี้เลย
หลังจากที่ไม่ได้เห็นมันนานนะจ๊ะ
เออ แต่ว่าอะมารอดูกันว่า
อืม
เพลงจะเป็นยังไง เออ
ใช่ ก็คือใจอ่อนแล้วนะ
ไป อ่ะไปเลยกดเลยกดเลยกดเลยอ่ะ มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง น้องเขียนเพลงด้วย
น้องแต่งด้วยเออแต่งเพลง
โอ้ยทำหลายอย่างนะ
co composer composer ป่ะเมื่อกี้ composer แปลว่าอะไรอะ composer คืออะไร
อืม
一片萤火，整个星河都被你捕捉，流星也为你落下来了。在想什么？在想什么？你望着那朵，说看到了些颜色，追问我那是什么？嗯，I want to dance with you till sunrise。我们在草坪上谈论什么都不再重要了。
รู้สึกเหมือนอะไรสัก
Oh, run, run away the fate of clockwise。看萤火虫萦绕着火亮了几颗，
ฉันเขิน
คิดว่าเราเป็นผู้หญิงพูดใน
对你悄悄
เออใช่
เอ็ม วี
说。
ที่เงียบอะอ่านซับอยู่นะ ขอโทษด้วย
See your eyes，浅浅的海风吹着草，表达着我最真挚的爱。
นี่คือตกหลุมรักแหละ
เออเหมือนเขาพูดอยู่ว่าเป็นพูดถึงเรื่องแบบ
Stay for life，
ผู้หญิงที่เรา ชอบอะไรอย่างเงี้ย
我想牵着你的手，
เขาจะจับเขาต้องเขาต้องการจะจับมือ
看月亮慢慢温柔。
แล้วแบบประมาณว่าอะไรปะ
รู้ พระจันทร์ยังไม่ไปเลย
Watching
จริงๆเราเจอที่เป็นซับมีคนทำซับไทยนะ
sunrise。
ไม่เป็นไรเราดูอันนี้กัน
我们在草坪上谈论什么
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้
都不再重要。
เออ เดี๋ยวแปะลิงก์เขาไว้ให้อันหนึ่งละกัน
Aurora the way the fate of clockwise，
Clockwise แปลว่าแบบหมดเวลาแล้วปะวะ
在萤火虫萦绕着火点了几颗，对你悄悄说。
ไม่มั่นใจ แต่ จริงๆ เอ็ม วี ก็ต้องมีอะไรที่ให้ให้เห็นอยู่ดี
一片萤火，整个星河都被你捕捉，
เขาคงไม่ได้เปรียบผู้หญิงเป็นเหมือนดวงจันทร์ใช่ไหม
流星也为你落下来了。
อืม
在想什么？在想什么？你望着那朵，你说你也看到了我，是透明的。
ก็คือผู้หญิงอ่ะอาจจะแบบไม่ไม่มีเหมือนเหมือนไม่มีอยู่อะเหรอ
หรือว่าไม่ได้อยู่ทำสิ่งที่อยากจะดูเช่นอยากดูดาวตกอย่างเงี้ย
อืม ก็อาจจะ
แล้วไม่แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
แต่ฉันฉันเอ้ยไปถึงว่าถ้าประโยคที่มันแปลอะมันก็ประมาณถ้าฉันแบบที่บอกว่าอยากจะเต้นรำกับคุณอะ sunlight อะภายใต้แบบว่า sunrise อะไรเงี้ยฉันโอ้ยฉันว่าคือเพลงอะมันคือเพลงเศร้าแหละแต่แบบแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ตีไปทางเพลงเศร้าอะเนาะตีแค่ความหมายเฉยๆอะแค่แค่ท่อนประโยคนั้นก็โอ้ยเขินอะโอ้ยทำไมแบบมันละมุนตุ้นอะไรเงี้ย
อืม แต่มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่น้องคิดหรือเปล่าเพราะว่าพอตอนท้ายอะเนาะแบบว่าผู้หญิงก็แบบภาพที่เป็นผู้หญิงมันหายไปอะไรอย่างนี้แต่ก็นั่นแหละคือเราก็คือยังไม่ได้ไปดูซับไทยเราเห็นว่ามีคนทำแต่ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราก็คือจะไปดูด้วยว่าจริงๆแล้วความหมายมันคืออะไร
เห็น ใช่ใช่ อืม อืม หรือว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Shooting Star Falling for you ถ้าแปลแบบคนโง่ๆแบบแบบเนี้ยนะ
อืม
นี่จะคิดว่าดาวตกอันเนี้ยเพื่อคุณอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
เหมือนอาจจะแบบว่าภาวนาให้ดาวตกเพื่อ
เพื่อให้คุณกลับมา
อะไรประมาณนี้หรือเปล่าต้องไปอ่ะดูคำแปลภาษาไทยเนาะเพื่อแบบความแน่ชัดอะเนาะที่ไม่ได้แปลแบบเนี้ยเนาะแต่ว่าเออแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะมันก็แลดูโรแมนติกอยู่นะความหมายถึงว่าเนื้อเนื้อหาอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนน่าจะสื่อถึงความแบบที่เขารัก
รักเขาก็รักผู้หญิงคนนั้นมากๆอะไรเงี้ยคาดเดาว่าน่าจะใช่
อืม แต่ก็นั่นแหละแค่แค่ใน
น่าจะประมาณนั้นแหละ
เอ็ม วี มีหน้าน้องฉันก็ปริ่มใจแล้วคือแบบไม่เหมือนแบบไม่ได้เห็นหน้าน้องมานานมากอะไรเงี้ย
ใช่ อืมแต่เพลงเพอนะฉันชอบ
ก็คือแบบเสียงน้องแต่เอาจริงๆก็อย่างที่บอกนี่ขนาดเป็นมีน้องแล้วอะเนาะแต่แบบว่า เอ็ม วี จริงๆคือถ้าถ้าเข้าใจเนื้อหาเพลงอาจจะตีความได้มากกว่านี้เพราะว่า
ได้มากกว่านี้ใช่ใช่
ก็จะเห็นเนาะที่แบบมีทุ่งหญ้ามีกระจกน้องนอนบนกระจกอะไรคืออะไรอาจจะแบบ
อืม
มันอาจจะมีความหมายอื่นที่
ใช่
คนทำ เอ็ม วี เขาซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ฉันชอบประโยคที่แบบอีกประโยคนึงที่แบบว่าอยากจับมือคุณนั่นอะไรเงี้ยที่น้องที่ที่เป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยถึงแม้จะเศร้าอ่ะในความรู้สึกอ่ะแต่ก็
แต่ก็ก็เขินนะเพราะว่าใน เอ็ม วี แบบว่าเออน้องเดินตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็จุงจักรยาน
น่ารักเนาะ
สดใสน่ารัก
ก็คือเป็นอย่างนี้ปะวะแบบประมาณว่า feel เหมือนอันนั้นอะรักรักแบบเหมือนแอบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็อาจจะใช่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นการแอบรัก
เออแล้วก็แบบอาจจะคิดว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะจับมือเธอสักวันหนึ่งฉันอยากจะแบบว่าเต้นเต้นกับเธอใต้ใต้สไลด์มันแปลว่าอะไรพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นวะเออโทษทีนะลืมไปหมดแล้วไม่ค่อยได้ใช้
ไปดู อ่า
เอาเป็นว่านั่นแหละ
อ่า อ่าแล้วก็คิดถึงเพลงของเดซี่อัลบั้มสไลด์มันแบบมันตกหรือมันขึ้นวะ <laughs> จำไม่ได้
มันติดติดอยู่ที่หัวแต่จำไม่ได้
ขึ้น น่าจะขึ้น
อืม
ถ้า sunset คือตกปะ
นั่นแหละลืม
อ่ะข้ามมันไปเราโง่
ขออภัย เราไม่ได้โง่เราเราเราแค่ไม่ค่อยได้ใช้
ปล่อยมันไปค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเรานะคะจะไปดูแบบซับไทยแล้วก็จะแปะลิงก์ซับไทยไว้ให้ทุกคนข้าง่ใต้ด้วยทุกคนจะได้ดู
เออ ใช
React เราเสร็จแล้วก็ไปดูซับไทยต่อนะคะ
ก็คือห้ามพลาดที่จะฟังเพราะว่าเพลงเพราะมาก เอ็ม วี ก็คือดีมากนะคะ
ใช่แต่ เอ็มวี ภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยความหล่อของน้อง
ใช่คงคอนเซปต์เดิมแล้วน้องก็แต่งเองด้วยแล้วน้องก็น่าจะแบบว่าดูรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
น้องมีส่วนร่วม
ใช่ เยอะพอสมควร
ค่อนข้างเยอะเออเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะไปติดตามกันนะจ๊ะ
ใช่สนับสนุนน้องต่อไปจ้า
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย